อ้าว ไมค์เป็นไร ไมค์
ณขณะนี้ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสานแล้วนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก รีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับ ขอบพระคุณผู้สร้างสรรค์ความสุขและความบันเทิงในค่ำคืนวันนี้ แกะหลุดโลกเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่ 5 5 5 บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับขนมปังโกลเบอิ่มคุ้มเต็มคำ ผงปรุงรสฟ้าไทย เติมความสุขทุกความอร่อย บริษัทนีออนไวท์ไทยแลนด์ นัชยาคลินิก น้ำดื่มดีอาดริง พิมพ์นัชชา สุภลัยปาล์มวิวสันตพล เครื่องมือช่างเผาเวอร์เทค เครื่องมือเชื่อมหูกลม ฟิลดี สุขสำราญข้าวกล้องหอมมะลิ กลิ่นแซ่บ ร้านตำกระเทยสาเก่ น้ำปลาร้าร้านตำกระเทยสาเก่ อีเจ๊เจ้าหอนแอนชาบู หมูกระเทย และบริษัทท็อปไลน์มิวสิก ขอชูมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสาน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ 50 ปีเสียงอีสาน กับสุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำก้าวล้ำตลอดกาล
50 ปีเสียงอีสาน หมอลำตำนาน ไม่มีวัน ตาย สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น รักษาวัฒนธรรมอีสานเราไว้ จากวงดนตรีเล็กๆก้าวสู่คณะหมอลำวงใหญ่ วันนี้เรามี DNA รุ่นใหม่ เป็นฟีนิกซ์ไฟ แห่งเสียง อีสาน
ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตายฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตายฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตายฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยเร็ว ด้วยแรงศรัทธาทรงคุณค่าก้าวล้ำตลอดกาล หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย นกไฟอมตะ ใช้น้ำตาชุบชีวิตให้ เป็น DNA รุ่นใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่แห่งเสียงอีสาน เป็น DNA รุ่นใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่แห่งเสียงอีสาน ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันต ย ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย กระพือปีกโชว์เจิดฉายสำเนียงไทยเจือยแจ้วแวววา เราจะสร้างผลงานให้ลูกหลานสืบสานต่อไป ฟีนิกซ์เสียงอีสานปลุกวิญญาณฟื้นคืนชีพใหม่ เป็น DNA รุ่นใหม่ เป็นสายเลือดใหม่แห่งเสียงอีสาน เป็น DNA รุ่นใหม่ เป็นสายเลือดใหม่แห่งเสียงอีสาน ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย โอ้ยคนไม่ลงร่วง กระพือปีกโชว์เจิดฉายสำเนียงไทยเจือยแจ้วแวววา เราจะสร้างผลงานให้ลูกหลานสืบสานต่อไป ฟีนิกซ์เสียงอีสานปลุกวิญญาณฟื้นคืนชีพใหม่ เป็น DNA รุ่นใหม่ เป็นสายเลือดใหม่แห่งเสียงอีสาน เป็น DNA รุ่นใหม่ เป็นสายเลือดใหม่แห่งเสียงอีสาน ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย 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 ฟีนิกซ์เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันตาย
ขอเสียงให้เสียงอีสานนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันหนึ่งแสงดาวต้องส่องพระฟ้า หนึ่งฝันที่ทนฟันฝ่า เส้นทางที่โรยน้ำตา แลกมาเพื่ จุดมุ่งหมายในยืนตรงนี้ตรงที่ตัวฉันทอประกายเป็นดาวที่ส่องแสงไกล งดงามอยู่บนฟ้าฟ้า
นำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของคอนเสิร์ตลูกทุ่งในช่วงแรกมอบหน้าที่ให้กับน้องน้ำผึ้งน้องเมย์ฟีนิกซ์เสียงอีสานบัลลังก์ลูกทุ่ง
นับหนึ่งจะต้องไปให้ถึงฝั่ง จะล้มลงกี่ครั้งแต่ไม่มีวันท้อใจ ต้องคำว่าฉันต้องไหวต้องไหวยังไม่เจอเส้นชัยยังต้องไปให้ไกลกว่านี้ที่หนึ่งเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งไม่ยอมให้อะไรฉุดดึงพร้อมจะทำหมดทุกวิธี ต้องเอาชนะเอาชนะเอาชนะท่องไว้แค่นี้ไม่มีถอยไม่มีหนีไปไหน อาจเต็มไปด้วยแผลแต่คำว่าแพ้ไม่อยู่ในใจ ทางเดินแสนยาวไกลขอเพียงหัวใจ มีหวังเสียงเพลงเป็นสะพานฝันเป็นแรงผลักดันเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนดาวดวงนี้จะสดใสส่องประกายโดดเด่นดังดังดังสู่บัลลังก์ลูกทุ่ง นับหนึ่งจะต้องไปให้ถึงฝั่ง จะล้มลงกี่ครั้งแต่ไม่มีวันท้อใจ ต้องคำว่าฉันต้องไหวต้องไหวยังไม่เจอเส้นชัยยังต้องไปให้ไกลกว่านี้ที่หนึ่งเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งไม่ยอมให้อะไรฉุดดึงพร้อมจะทำหมดทุกวิธี ต้องเอาชนะเอาชนะเอาชนะท่องไว้แค่นี้ไม่มีถอยไม่มีหนีไปไหน อาจเต็มไปด้วยแผลแต่คำว่าแพ้ไม่อยู่ในใจ ทางเดินแสนยาวไกลขอเพียงหัวใจ มีหวังเสียงเพลงเป็นสะพานฝันเป็นแรงผลักดันเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนดาวดวงนี้จะสดใสส่องประกายโดดเด่นดังดังดังสู่บัลลังก์ลูกทุ่
บริษัทนีออนไว้ไทยแลนด์สร้างสรรค์น้องฟิล์มฐานิช49พร้อมด้วยน้องแอนหทัยรัตน์ส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆมาทำไม
อีน้อง
สวัสดีค่ะ มานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอจนเบลอจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำแล
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนชะแมะไม่รู้ใครเป็นคนทำ
ก็รอจนเบลอมานั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
บอกทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
เอาทั้งปีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ที่น้องไปอยู่ไหนอยู่ที่ใดถึงยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่ไม่รักพี่ก็คงไม่มา
น้องให้พี่รอพี่ก็รอน้องยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาหาพี่เพราะใจสั่งมา เจ้าของตีกันได้บ่
ว่าได้ดอกเกียดอยู่
เอา ให้จังไหนเจ้าสิเศร้าเพียละบ้านเนี่ย โอ้ยหาคนยับมาไปไหมล่ะ
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ที่น้องไปอยู่ไหนอยู่ที่ใดถึงยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่ไม่รักพี่ก็คงไม่มา
น้องให้พี่รอพี่ก็รอน้องยังไม่
น้องเคยอยู่นี้มาหาพี่เพราะใจสั่งมา สโลปีกัน โอ้ยน่ารักจังเลย
ก็เกียดกันได้หรอก
ให้หอมแก้มสมองโอ้ย คนบักหลายได้นี่อยากอายเขา
อายเฮ็ดหยังคนตั้งหลาย
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นชุดนี้ส่งต่อมายังสองเร่ยกคู่ดี น้องเป้น้องเต้าฟินิกซ์เสียงอีสาน เตยตาสวัสดีครับ
สวยซะจริงเจ้าโอตรงนิ่งควันตาใครพบพาต้องร้องว่านิ่งนิ่งนิ่งเอวช่างอยากฟ้าใบหน้าช่างเปิดริงช่างดูสวยซะจริงเจ้าโอตรงนิ่งของพี่เออ
นิ่งนิ่งนิ่งรักพี่จริงนะจ๊ะ ไม่เลยละนิ่งจ้าต้องเอื้อนเลยรักนิ่งเท่าฟ้าเท่าละพี่คงเลยจะไม่รักใครเลยนอกจากรักใครตรงนี้คนเดียว
นิ่งนิ่งไหนรักใครหรือยังน้องนิ่งพูดจริงๆรักนิ่งยังเด่นเดียว
ดวงใจดวงนี้ต้องนิ่งคนเดียว จะไม่รักใครเชียวนอกจากคนเดียวตรงนี้คนเดียว แฟนคลับเสียงอีสานขอเสียงดังๆหน่อยครับผม สวัสดีพี่น้องชาวนนทบุรีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จำนำแต่จริงนั้นน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมาเข้า อยากเจออยากยอมยังไม่เบา อกตันเต็งตึงเอว จะมั่มไม่เบานะน้องเข้าน้ำรา
จำมั่มเสียจริงนะน้องพี่ เชฟอีละโสพีเข้าท่า ว่าอันละพ้องพันงามตา ดอกปากน้องนุ่มนูนเต็มหน้าเป็นลูกกระตาละโสภาโสพี
อยากมองเดินสะโพกใหญ่ยังยัง รักนี้ตัวน้องเรามี อยากเจ็บเหล่ามาไฟฝัน อยากเจ็บเหล่ามาไฟฝันได้รักจากกันเป็นแฟนพี่ก็ดี
จำมั่มเสียจริงนะน้องนา ขาวจังผิวจังสำลี เอาปัญหายกยายวนยี
ลูกหัวหน้ากลัวยังไม่ดีจะมั่มอย่างนี้สวยดี จะขวัญตา ขอบคุณครับ
สองสองเรหนึ่งคุณดินตาเต